ครับจุด เอฟ ซี อีกา Channel ทุกท่านครับ วันนี้เรากลับมาเจอกันเหมือนเช่นเคยนะครับ คลิปนี้นำเสนอ สอง ประเด็นครับ เป็นประเด็นเกี่ยวกับซาอูยีเกส กองกลางเนื้อหอมมากนะครับ ในเวลานี้ที่ตัวแทนของเขาเดินทางมาที่พรีเมียร์ลีกแล้วนะครับ มาเจรจาการย้ายทีมของซาอูยีเกส ที่ว่ากันว่าน่าจะใช้คำว่า Welcome to Premier League ได้เลยนะครับ ซึ่ง สอง ทีมมีข่าวอยู่ในขณะนี้คือลิเวอร์พูลกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ ส่วนอีกประเด็นหนึ่งเป็นเรื่องราวของแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับ ไม่คุยเรื่องของเรือใบสีฟ้าไม่ได้ครับ เขาว่ากันว่าสัปดาห์นี้ครับรู้เรื่องเลย ชี้ชะตาครับว่าเรือใบสีฟ้าจะได้ตัวแฮร์รี่เคนและรวมไปถึงแจ็คกรีลิชหรือไม่นะครับ เดี๋ยวเราจะมาคุยกันใน สอง เรื่องนี้ฟังกันจบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันด้วย ส่งคอมเมนต์เข้ามาใครไม่เคยกด sub ติดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนกด See First เพื่อเห็นก่อนยังไงก็ช่วยกันคนละไม้คนละมือครับ จะได้ไม่พลาดในการติดตามรับชมคอนเทนต์ดีๆของทาง Eka Channel เพราะว่าที่นี่ Eka Channel เป็นช่องทางของแฟนบอลทุกสโมสรครับ และขอบคุณสปอนเซอร์หลักของคลิปนี้ด้วยนะครับ
รถยนต์ New Suzuki Swift Power You Up แรงสุดขีด สปีดเร้าใจ แรงเต็มพลังกับเทคโนโลยีหัวฉีดคู่ Dual Jet ภายนอกดีไซน์โดดเด่นด้วยไฟหน้า แอล อี ดี Projector พร้อม Daytime Running Light อัพความสบายด้วยห้องโดยสารสีดำสไตล์สปอร์ตตกแต่งสีเงิน ปลอดภัยขั้นสุดด้วยถุงลมนิรภัยมากถึง หก ตำแหน่ง ให้ความมั่นใจในทุกการเดินทาง สัมผัสด้วยตัวเองได้แล้ววันนี้ที่โชว์รูมรถยนต์ซูซูกิทั่วประเทศ
เรื่องแรกกันก่อนนะครับ เรื่องของซาอูยีเกสครับล่าสุด ตัวแทนของซาอูยีเกสได้เดินทางมาที่ประเทศอังกฤษเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เพื่อจะเข้ามาเจรจาในการย้ายตัวของซาอูยีเกสให้มันบรรลุลุล่วงเป็นที่เรียบร้อยก่อนกลางเดือนสิงหาคม คือเรื่องของเรื่องครับซาอูยีเกสเนี่ยมีความเป็นกังวลครับว่าอนาคตของเขาจะไปอยู่ที่ตรงไหน อยู่กับแอตเลติโกมาดริดเนี่ยมันไม่ได้แล้ว เพราะว่าอะไร ก่อนหน้านี้โอเคเขาเคยเป็นตัวหลักของทีมครับเป็นหนึ่งในแผนงานสร้างทีมของดิโก้ซิมิโอเน่ครับ เคยโอ้โหเซ็นสัญญายาวมากๆแบบ เก้า ปีนะฮะ ไปจบนู่นเลยครับ อายุ สามสิบสอง ว่ากันว่า ซาอูยีเกสจะประกาศ retire กับทางแอตเลติโกมาดริดเลยในนาทีนั้น แต่นี่แหละครับ ทุกสิ่งทุกอย่างมันคือความไม่แน่นอน โลกฟุตบอลมันเปลี่ยนแปลงอะไรเกิดขึ้นได้ตลอดเวลา คนที่เคยมีความแน่นอนอย่างซาอูล ญีเกสกลายเป็นส่วนเกินครับ และประกอบกับการเข้ามาของโรดิโกเดอปอลครับกองกลางดุริกีทีมชาติอาร์เจนตินาชุดคว้าแชมป์โกปาอเมริการ่วมกับลิโอเนลเมสซี่ย้ายไปร่วมทีมตราหมีครับมันเลยทำให้โอกาสของซาอูล ญีเกสน้อยลงเรื่อยๆมีข่าวว่าเขาอาจจะถูกนำไปสลับขั้วการย้ายตัวระหว่างเขากับอองตุนกริสมันแต่จนถึงวันนี้ไม่มีทางเป็นไปได้นะ เลยทำให้ชื่อของเขาไปเชื่อมโยงกับทางพรีเมียร์ลีกครับแล้วนาทีนี้มีแค่สองทีมนั่นคือลิเวอร์พูลกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด แม้ว่าในเคสของซาอูล ญีเกสจะมีค่าฉีกสัญญานะครับที่ตราหมีเคยขีดเขียนเอาไว้ อยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบล้านยูโรซึ่งสูงลิบเลยครับหนึ่งร้อยห้าสิบล้านยูโรคิดเป็นเงินปอนด์สเตอร์ลิงก็ประมาณหนึ่งร้อยสามสิบล้านปอนด์เป็นตัวเลขที่เรารู้เลยว่าตราหมีไม่เคยคิดจะขายแต่นาทีนี้มันไม่ได้เป็นแบบนั้นตอนนี้นะครับตราหมีพร้อมที่จะรับฟังทุกข้อเสนอที่เข้ามาครับและด้วยสถานการณ์โควิด สิบเก้า ที่มันเกิดขึ้นแล้วก็เล่นงานหลายๆสโมสรอย่างสะบักสะบอมตราหมีก็มีผลกระทบจากเรื่องตรงนี้ด้วยว่ากันว่าตราหมีเนี่ยยินยอมนะครับถ้ามันได้สักประมาณ สี่สิบถึงสี่สิบห้า ล้านปอนด์ตราหมีพร้อมปล่อยทันที ซึ่งในเวลานี้หงแดงกับปีศาจแดงเป็นสองทีมที่มีความสนใจเป็นอย่างมากและเป็นสองทีมที่ ต้องการจะเสริมทัพในแผงมิดฟิลด์ ไม่ใช่แมนซิตี้ซิตี้ต้องการตัวรุกและกองหน้าตัวเป้าไม่ใช่เชลซีครับเชลซีต้องการเซนเตอร์กองกลางตัวรับหรือกองหน้าตัวเป้าแต่กองกลางในสไตล์ของซาอูล ญีเกสดันไปเข้าระบบแล้วก็ตรงสเปคที่ลิเวอร์พูลกับแมนยูต้องการพอดีครับและกองกลางวัย ยี่สิบหก ปีก็ถือได้ว่าพร้อมที่จะหาความท้าทายใหม่ๆแล้วถ้ามันเป็นลิเวอร์พูลถ้ามันเป็นแมนยูทำไมเขาต้องปฏิเสธด้วยล่ะครับดังนั้นตอนนี้ว่ากันว่านะครับทางสื่ออังกฤษบอกว่า ทั้งหงแดงกับ ปีศาจแดงกำลังแข่งขันกันในการแย่งลายเซ็น ซาอูล ญีเกสซึ่ง เป็นกองกลางที่ มีผลงานเป็นรูปธรรม ค่าตัวจับต้องได้ สี่สิบถึงสี่สิบห้า ล้านปอนด์อายุก็ไม่เยอะ ยี่สิบหก ปีเท่านั้นอยู่ในช่วงที่พัฒนาตัวเองนะครับแล้วก็ประสบการณ์โชคโชนครับเป็นนักเตะที่มีความหลากหลายในตัวเองเป็นแข้งขั้นเทพที่มีความสามารถทักษะเทคนิค skill ต่างๆต้องบอกเลยนะครับว่านี่คือกองกลางระดับท็อปอีกคนหนึ่งเลย ซึ่งตัวเขาเองนะครับเอาตรงๆเนี่ยมันไม่ควรจะต้องเป็นส่วนเกินของตราหมีด้วยซ้ำ ฤดูกาลล่าสุดครับ ซาอูล ญีเกสถือได้ว่าเป็นหนึ่งในขุนพลสำคัญนะครับที่ทำให้ตราหมีทลายขั้วอำนาจของเรอัลมาดริดแล้วก็บาร์เซโลนาผงาดคว้าแชมป์ฟุตบอลลาลิกาสเปนได้อย่างสะใจเขาลงเล่นทั้งหมด สามสิบสาม เกมในลีกนะครับรวมทุกรายการ สี่สิบเอ็ด เกมแบ่งเป็นการยิงประตูในลีก สอง ลูกและแอสซิสต์อีก หนึ่ง ลูกแต่เรื่องของคุณภาพในเนื้องานต่างๆซาอูล ญีเกสถือว่ายอดเยี่ยมครับ อย่างไรก็ตามถ้า เรามองให้ลึกลงไปครับ ฟอร์มการเล่นในภาพรวมในเรื่องของการยิงประตูในเรื่องของการแอสซิสต์ ถือว่า drop ลงไปจากซีซั่นที่ผ่านๆมาในซีซั่น สองพันสิบแปด สองพันสิบเก้า ซาอูยีเกสยิงไปได้มากถึง หก ประตูนะครับ และอีก เจ็ด ประตูในฤดูกาล สองพันสิบเก้า สองพันยี่สิบ หก ประตู เจ็ด ประตู ถือว่าเป็นเรทมาตรฐานที่ซาอูยีเกสทำได้มาโดยตลอดครับ แต่ซีซั่นล่าสุดทำได้เพียงแค่ สอง ลูกเท่านั้น อันนี้น่าสนใจ และที่น่าสนใจยิ่งกว่าครับในช่วง เจ็ด นัดหลังสุดก่อนปิดฤดูกาลซาอูยีเกสไม่เคยได้ลงเล่นครบ เก้าสิบ นาทีเลยนะครับในยุคของเอลโชโล มีบางเกมไม่ได้ถูกส่งลงเล่น มีบางเกมได้ลงสัมผัสเกมเพียงแค่ แปด หรือว่า เก้า นาทีเท่านั้น ตรงนี้แหละครับมันคือความน่ากังวลใจของซาอูยีเกส มันคือความที่เรารู้สึกได้ว่าเอลโชโลไม่ได้มั่นอกมั่นใจในเนื้องานของซาอูยีเกสเหมือนเดิมครับ ก็ไม่แปลกที่เอลโชโลจะไปดึงตัวโรดิโกเดอปอลมารับหน้าที่แทนส่วนซาอูยีเกสก็ เชิญย้ายออกไปได้เลย ถามว่าซาอูยีเกสดีไหมครับ สำหรับผมนะ ผมไม่รู้ทุกคนคิดเหมือนกันหรือเปล่า ผมมองว่านักเตะคนนี้คือนักเตะระดับท็อป นักเตะระดับคุณภาพ เป็นนักเตะที่ทีมยักษ์ใหญ่ไม่ควรพลาดครับ ถ้าลิเวอร์พูลกับแมนยูกำลังสนใจอย่างจริงจริงจังๆครับ ต้องใช้โอกาสตรงนี้ในการไปดึงตัวซาอูยีเกสเข้ามา เสริมทัพ และจะทำให้ทีมเนี่ยแข็งแกร่งมากขึ้น หากว่าลิเวอร์พูลนะครับมองไปที่ซาอูยีเกสเป็นตัวแทนของจินี่ ไวนาดุม สำหรับผมผมถือว่าเหมาะสม หากว่า แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกำลังจะหาใครสักคนหนึ่งเข้ามาทำหน้าที่แทนปอล ป็อกบา ผมถือว่าซาอูยีเกสคู่ควร และนักเตะคนนี้นะครับถือได้ว่ามีความหลากหลายในตัวเอง ยืดหยุ่นในบทบาทของตัวเองได้ตามสถานการณ์ที่เผชิญได้เลยครับตำแหน่งที่ซาอูยีเกสโปรดปรานและก็เล่นได้ดีมากที่สุดนะครับเป็นตำแหน่งมิดฟิลด์หมายเลขหก เขามีแนวทางแล้วก็ถอดแบบจากเอลโชโล ดิโกซิมิโอเน่เลยครับเล่นแบบนั้นเลยแต่อย่างไรก็ตามครับซาอูยีเกสสามารถปรับเปลี่ยนบทบาทวิธีการเล่นของตัวเองได้อย่างต่อเนื่อง แล้วก็ได้ทุกเวลาครับ หากต้องโยกไปเล่นในระบบการเล่นแบบมิดฟิลด์หมายเลขแปด box to box วิ่งขึ้นวิ่งลงได้หมดหรือจะเป็นการถ่างตัวเองไปยืนริมเส้นแล้วขยับแล้วก็หุบมาตรงกลางได้หมดเช่นกันเขาสามารถรับมือได้ทุกสถานการณ์ ดังนั้นนี่คือความหลากหลายที่ซาอูยีเกสมี และเป็นความหลากหลายที่ผมเชื่อว่ากุนซือทั้งเจอร์เกนคล็อปและก็โอเลกุนนาร์โซชาชื่นชอบและก็โปรดปรานครับ เท่านั้นไม่พอนะครับ ถ้าไปดูนิสัยส่วนตัวลึกๆของซาอูยีเกสครับเขาไม่ใช่นักเตะที่จะหลงระเริงกับ เรื่องของชีวิตไลฟ์สไตล์นอกสนามมากเกินไป เขากลับกลายเป็นนักเตะที่โฟกัสอยู่ในสนามซ้อมอย่างเต็มที่ มุ่งมั่นในงานของตัวเองอย่างเต็มที่ ทุ่มเทในองค์กรอย่างเต็มที่ไลฟ์สไตล์จริงๆของซาอูล ญีเกสคือเรียบง่ายติดดิน ไม่ยุ่งยากนะครับ เรียกว่ามี mindset ที่ดีสำหรับ นักฟุตบอลอาชีพที่ควรจะมี ตรงนี้เจอร์เก้นคล็อปถ้าไปดูในเรื่องของนิสัยใจคอต่างๆ คุณสมบัติต่างๆ ผมเชื่อว่าซาอูล ญีเกสเนี่ยเหมาะสมกับลิเวอร์พูลเป็นอย่างมากครับ ถ้าจะเอาใครสักคนเข้ามาแทนจินี่ ไวนัลดุมเนี่ย ซาอูล ญีเกสนี่แหละครับ คือคนที่ใช่ที่สุดจริงๆ อาจจะมีหลายคนครับ ที่น่าจะเป็นแบบเอ้ย ตัวแทนของจินี่ได้ อย่างรูเบนเนเวสของวูฟหรือว่าจะเป็นเรโตซันเชสของลีน อีฟวิซูมาของไบรตันครับ แต่ถ้ามองถึงทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นฟุตบอลครับ ไม่ว่าจะเป็นฝีเท้าความสามารถ นิสัยใจคอนะครับ คุณสมบัติต่างๆ character ความเป็นผู้นำ ประสบการณ์ที่โชกโชน ทั้งในลีกสเปน ทั้งในเวทียูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกหรือจะเป็นในเรื่องของวิธีคิด mindset ต่างๆ ทัศนคติต่างๆ เนี่ย ซาอูล ญีเกสเนี่ยเรียกว่าค่อนข้างจะเพียบพร้อมครับ สี่สิบถึงสี่สิบห้า ล้านปอนด์ผมว่ามันไม่แพง เช่นกันครับแมนยูหากว่าต้องการผู้นำประสบการณ์ที่มีความเชี่ยวกรากโชกโชนแบบนี้ ฝีเท้าไม่ได้เป็นสองรองใคร ซาอูล ญีเกสเนี่ยนะครับจะช่วยเข้ามาผนึกกำลังรวมไปถึง สร้างความแข็งแกร่งให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้ อันนี้ เอาใจช่วยนะครับ ทั้งฝั่งหงแดงแล้วก็ปีศาจแดงด้วยว่า ถ้ามันจะต้องทุ่มทุนสัก สี่สิบถึงสี่สิบห้า ล้านปอนด์ ซาอูล ญีเกสเนี่ยนะครับ คือคนที่ใช่ที่สุดในนาทีนี้ที่สามารถย้ายทีมได้เลยครับ นั่นคือเรื่องราวของซาอูล ญีเกสครับที่เขามาพรีเมียร์ลีกมาเล่นในลีกเมืองผู้ดี แต่จะเป็น Welcome to Anfield หรือ Welcome to โอ ที Old Trafford เป็นที่ไหนเราต้องติดตามนะครับ เรื่องที่สองครับเกี่ยวกับแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับเรื่องราวของซิตี้เนี่ยโอ้โหกำลังมีความร้อนแรงมากขึ้นนะครับทั้งในเรื่องของตลาดซื้อขายทั้งขาเข้าแล้วก็ขาออกครับเอาขาเข้ามาก่อนครับขาเข้าในนาทีนี้นะครับมีอยู่แค่สองชื่ออย่างที่เรารู้กันครับแจ็คกรีลิชจากอาร์เซนวิลล่าแล้วก็แฮร์รี่เคนจากสเปอร์ครับ แจ็คกรีลิชครับตอนนี้เขาหมดวัน holiday แล้วนะครับเดินทางสู่เมืองเบอร์มิงแฮมเป็นที่เรียบร้อยแล้วสัปดาห์นี้รู้เรื่องครับกำลังจะพูดคุยกับทางบอร์ดบริหารของทางวิลล่ากำลังจะพูดคุยกับทางดีนสมิธกุนซือของทางสิงห์ผงาดครับในเรื่องของอนาคตตัวเองแล้วเชื่อว่าเขาจะตัดสินใจเดินหน้าต่อย้ายจากวิลล่าไปอยู่กับทางแมนซิตี้เพื่อ การคว้า trophy ความสำเร็จเกียรติยศต่างๆ ที่นักฟุตบอลอาชีพควรจะต้องมีโดยเฉพาะอย่างยิ่ง นักฟุตบอลระดับท็อปอย่างเขา ซึ่งก่อนหน้านี้เราเคยทราบนะครับว่าแมนซิตี้มีการแยบหรือว่าโยนหินถามทางว่าเฮ้ยวิลล่าเจ็ดสิบห้าล้านปอนด์คุณโอเคหรือเปล่าสรุปวิลล่าไม่โอเคปัดทิ้งแบบไม่ใยดีล่าสุดมีการยื่นเสนอเข้าไปใหม่ในมูลค่ารวมหนึ่งร้อยล้านปอนด์ซึ่งวิลล่ายังเงียบแต่ข้อเสนอนั้นอยู่บนโต๊ะเจรจาบนโต๊ะที่ประชุมของสิงห์ผงาดเป็นที่เรียบร้อย ซึ่งวิลล่าก็เป็นฝ่ายยอมและว่าโอเคข้อเสนอนี้ปฏิเสธไม่ได้ อยู่ที่ว่าจะมีการคุยกับ แจ็คกรีลิชอย่างไร แล้วจะระบุเงื่อนไขในการดีไซน์ในการรับเงินจากแมนซิตี้อย่างไร ทำไมเป๊ป กวาร์ดิโอล่ากับทีมงานถึงมีความต้องการในตัวแจ็คกรีลิชเป็นอย่างมากครับ แน่นอนครับในมุมของเป๊ปเนี่ยเขาต้องการใครสักคนเข้ามาแบ่งเบาภาระในการแจกจ่ายบอลผ่านบอลเลี้ยงบอล การสร้างสรรค์ในเกมรุกจากทางด้านของเควินเดอบรอยที่เป็นเดอะแบกอยู่คนเดียวในช่วงปี สอง ปีหลัง และความฝันสูงสุดของแมนซิตี้คืออะไรครับ มันไม่ใช่แค่ว่าในพรีเมียร์ลีกเท่านั้นนะฮะ ไม่ใช่แค่ว่า เอฟ เอ คัพเท่านั้น หรือจะเป็นในฟุตบอลลีกครับเท่านั้น แต่ความหวังสูงสุด ที่มันจะต้องเป็นจริงให้ได้ ก็คือการคว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกครับ เพื่อเป็นการสร้างแบรนด์และเป็นการยกระดับ แมนซิตี้ให้มันติดตลาด แล้วก็รวมถึงเป็นที่ยอมรับในวงกว้างมากขึ้น ที่ผ่านมานะครับแมนยูได้ไปแล้ว ทุกคนคงทราบดีนะครับลิเวอร์พูลเนี่ยเป็นเจ้าแชมป์ยุโรปในลีกอังกฤษเลยนะครับ เชลซีเนี่ยได้ไปแล้วสองสมัยเห็นไหมครับ แล้วในซีซั่นล่าสุดเนี่ยเกือบแล้วนะครับที่แมนซิตี้จะทำได้แต่ไปพลาด แพ้ทางด้านของเชลซีอย่างน่าเสียดาย ส่วนซีซั่นใหม่ครับเป๊ป แมนซิตี้ยังคงโฟกัสไปที่แชมเปี้ยนส์ลีกเหมือนเดิมครับ แต่คู่ต่อสู้ของพวกเขาก็มีความน่ากลัวมากขึ้นเรื่อยๆนะครับไม่ว่าจะเป็น เปแอสเชนะครับที่มีการเสริมทัพได้อย่างน่ากลัวบาเยิร์นนะครับก็เป็นทีมที่ประมาทไม่ได้อยู่แล้วนะครับในแต่ละปีลิเวอร์พูลเป็นตัวสอดแทรกครับยังมีบาร์ซ่าเรอัลมาดริดแมนยูยูเวนตุสทีมเหล่านี้นะครับจะเป็นเสี้ยนหนามสำคัญของแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับดังนั้นซิตี้จะต้องทำให้ตัวเองแข็งแกร่งมากขึ้นกว่าเดิมให้ได้ครับ และพวกเขาก็มองว่าแจ็คกรีลิชคือหนึ่งในจิ๊กซอว์สำคัญมากๆสำหรับ การเล่นเกมรุกของทีม ได้ทุกรูปแบบเลยครับสำหรับแจ็คกรีลิชครับไม่ว่าจะเป็นการเลี้ยงกินตัวการเลี้ยงไปกับบอลการกระชากไปที่ริมเส้นการตบเข้ากลางและจ่ายบอลให้เพื่อนเล่นชิ่ง หนึ่งสอง การยิงระยะไกลการคุกคามจู่โจมในกรอบเขตโทษ ทำทุกสิ่งทุกอย่างได้หมดทุกรูปแบบสำหรับแจ็คกรีลิชครับแล้วลองคิดดูนะฮะมีแจ็คกรีลิชอยู่ด้านซ้ายขวาเป็นเควินเดอบรอยข้างหลังมีฟิลโฟเดนและข้างหน้าที่แมนซิตี้ก็รออยู่ก็คือแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับวันนี้ก็มีข่าวเหมือนกันว่าซิตี้เองก็รอดูสถานการณ์ของสเปอร์กับแฮร์รี่เคนว่าจะจบในแบบไหนครับเพราะว่าแฮร์รี่เคนจะเข้าไปคุยกับทางบอร์ดบริหารของสเปอร์และรวมไปถึงทางดานิเอล เลวีว่าเจตนารมณ์ของเขา จะไปอยู่ที่ใดครับและสุดท้ายนะผมเชื่อว่าสื่อต่างประเทศก็เชื่อว่าแฮร์รี่เคนจะตัดสินใจย้ายเพียงแต่มันก็มีบางสื่ออย่าง Manchester Evening News ครับซึ่งเป็นสื่อดังท้องถิ่นของเมืองแมนเชสเตอร์บอกว่ามันก็มีโอกาสที่ยากเหมือนกันที่แมนซิตี้นะครับจะได้ตัวแฮร์รี่เคนในตลาดรอบนี้เพราะว่าซิตี้เองก็รู้ดีครับว่าสเปอร์ไม่ขายถูกๆแน่ๆแล้วมันจะเป็นแบบหนึ่งร้อยสามสิบ หนึ่งร้อยห้าสิบล้านปอนด์ซึ่งมันเป็นราคาที่สูงมากตอนแรกเนี่ยคือ ซิตี้มีการตั้งราคาแฮร์รี่เคนเอาไว้ประมาณสัก หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยสิบ ถ้ามันเป็นแบบนี้มันถือว่าโอเค แต่อย่าลืมนะครับซิตี้ตลาดรอบนี้พวกเขาจะฟันทางด้านของแจ็คกรีลิชหนึ่งร้อยล้านปอนด์แล้วนะครับ ถ้าไปซื้อแฮร์รี่เคนมาอีก อ่ะตีกลมๆไปเลยครับ หนึ่งร้อยยี่สิบ หนึ่งร้อยสามสิบ เท่ากับว่าซิตี้เนี่ยจะต้องจ่ายเงินในตลาดรอบนี้ประมาณ สองร้อยสามสิบ ล้านปอนด์ ซึ่งถือว่าเป็นตัวเลขที่สูงมาก และแน่นอนครับ มันไม่มีทางหลีกเลี่ยงตาเหี่ยวจากทางยูฟ่าแน่ๆ ในเรื่องของ financial fair play ครับ เรื่องของการทำผิดกฎเรื่องของการเงิน ต่อให้ว่าทางแมนซิตี้มีทีมงานทางด้านกฎหมายที่ช่ำชองอยู่แล้ว พวกเขาเคยเอาชนะในด้านนั้นมาแล้วนะครับ แต่มันก็ต้องหาทางออกครับ ทางออกแบบไหนครับ โอเค ถ้ามันเข้ามา ซิตี้ก็ต้องหาทางออกรองรับด้วย ก็คือการขายตัวผู้เล่นออกไป ไม่ว่าจะเป็นบาร์โนซินบานะครับที่จะถูกผ่องถ่ายออกไป หรือจะเป็นอเมริกลาป็อกที่เป็นสำรองของทางด้านจอห์นสโตนและก็รูเบนดิอาส หรือจะเป็นรายอื่นๆ ที่จะต้องออกไปบ้างเพื่อเป็นการทำเงินถอนทุนคืนอะไรแบบนี้ แต่นาทีนี้สื่ออังกฤษยังคงเชื่อมั่นว่าแจ็คกรีลิชของซิตี้ได้แน่ๆนะครับ สัปดาห์นี้ยังไงก็ต้องได้ บางแหล่งของบอลถูกกฎหมายของที่อังกฤษครับ ปิดรับแทงไปแล้วนะครับ คือไม่เปิดช่องให้บรรดาแมลงเม่าได้แทงแล้วนะฮะ เพราะว่าเชื่อมั่นกันหมดครับว่าแจ็คกรีลิชยังไงก็เสร็จทางด้านของซิตี้แน่ๆในจำนวนเงิน หนึ่งร้อย ล้านปอนด์แต่ แฮร์รี่เคนเนี่ยแหละครับ ที่จะต้องรอลุ้นกันต่อว่าสรุปแล้ว ซิตี้เดินดีลแบบไหน ข้อเสนอของพวกเขาซื้อใจทางสเปอร์ได้หรือไม่ การดีไซน์จ่ายเงินเนี่ยมันเป็นที่พึงพอใจสำหรับแดนนี่เลวี่ได้หรือไม่ แล้วพวกเขากล้าจริงๆไหมสำหรับการจะทุ่มเงินซื้อแฮร์รี่เคน ด้วยเม็ดเงินไม่ต่ำกว่า หนึ่งร้อยสามสิบ ล้าน ถ้าทำได้บอกเลยนะครับว่านี่จะเป็นซีซั่นที่สุดยอดมากๆของแมนเชสเตอร์ซิตี้ในการ ทุ่มทุนสร้างนะครับ สองร้อยสามสิบ ล้านกับโคตรบอลอังกฤษอย่างแจ็คกรีลิชแล้วก็แฮร์รี่เคน เดี๋ยวจับตาดูนะครับ สัปดาห์นี้รู้เรื่องครับว่าจะออกหัวหรือก้อยหมู่หรือจ่าจะได้หรือไม่ได้ แต่เชื่อแน่ว่า หนึ่งในสอง ได้แน่ๆ ส่วนแฮร์รี่เคนลุ้นกันแบบระทึกหัวใจไปจนกระทั่งวินาทีสุดท้ายเลยนะครับ นั่นคือทั้งหมดครับ ขอบคุณทุกคนด้วยที่อยู่รับฟัง อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์นะครับ ส่งคอมเมนต์เข้ามา ใครไม่เคยกด sub ติดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนกด See First เพื่อเห็นก่อนก็ช่วยกันคนละไม้คนละมือนะครับ จะได้ไม่พลาดในการติดตามรับชมคอนเทนต์ดีๆของทาง Eka Channel เพราะว่าที่นี่ Eka Channel เป็นช่องทางของแฟนบอลทุกสโมสรครับ และขอบคุณสปอนเซอร์หลักของคลิปนี้ด้วยนะครับ นั่นคือรถยนต์ New Suzuki Swift Power You Up แรงสุดขีดสปีดเร้าใจ สัมผัสตัวเองได้แล้วนะครับ วันนี้ที่โชว์รูมรถยนต์ซูซูกิทั่วประเทศนะครับแล้วเจอกันในคลิปต่อไปคลิปนี้กราบขอบพระคุณสำหรับทุกการติดตามครับ
New Suzuki Swift Power you up.
อยู่กับเธอแล้วมันมี power ยากแค่ไหนก็ตามฉันพร้อมถ้ามีเธอข้างๆ
New Suzuki Swift.
Suzuki Way of Life.
ใจมันเต้นแรง แบบที่ไม่เคยมา